จู่ๆพวกออกก็พากันออกมาจากใต้ดินงั้นเหรอ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ
ขอให้ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะ
ทุกคนดูนั่น เจ้าพวกออกกำลังโจมตีรถม้า ต้องรีบไปช่วยแล้วล่ะ
ขอบคุณที่มาช่วยนะ พวกเราชื่อลูซี่กับยูอิ เพราะพวกนายแท้ๆเลย กลุ่มนักเดินทางจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ
ด้วยความยินดี ฉันชื่ออีวาน ส่วนคนนี้ชื่อคาริน พวกเธอเป็นกลุ่มนักเดินทางสินะกำลังจะไปที่ฟลอริน่ากันเหรอ
เมืองแร่ที่เงียบงันด้วยเหรอ ที่ทะเลทรายแห่งเปลวไฟก็มี monster โผล่ออกมา ที่อาณาจักรเทรา คริสที่เป็น SevenKinght ได้ฆ่ากองทหารของตัวเองและกำลังหลบหนีอยู่ ตอนนี้ไม่มีสถานที่ที่ปลอดภัยเลยเหรอ
อะไรนะ เมื่อกี้เธอ พูดว่าคริสฆ่ากองทหารของตัวเองงั้นเหรอ
ใช่ ตอนนี้อาณาจักรเทราตกอยู่ในภาวะฉุกเฉินนะ
อะไรกันนะ เรื่องแบบนั้น ทั้งที่ก่อนเดินทางไม่จะมีอะไรเกิดขึ้นเลยแท้
พวกนายกำลังออกเดินทางไปทำอะไรกันเหรอ
พวกเรากำลังไปโอเอซิสของจิ้งจอกสามหาง ที่อยู่ในทะเลทรายแห่งเปลวไฟเพื่อตามหาข้อมูลกันนะ พวกเธอผ่านมาหรือยัง
จิ้งจอกสามหางเหรอ ตอนนี้คงกำลังร้อนใจเพราะต้องการขอความช่วยเหลือ ได้จังหวะพอดีเลย แต่พวกมันก็จะอยู่ในภาวะหวาดระแวง ถ้าเจอแล้วก็บอกไปว่าเป็นเพื่อนของลูซี่กับยูอินะ
ๆขอบคุณมาก ฉันจะบอกไปตามนั้น เดี๋ยวก่อนสิ พวกเราไม่ได้มาสู้สักหน่อย พวกเราเป็นแค่กลุ่มนักเดินทาง เป็นเพื่อนกับลูซี่และยูอินะ
ว่าไงนะ เพื่อนของนักต้มตุ๋นพวกนั้นล่ะ <laughs> อย่าคิดว่าจะออกจากที่นี่ในสภาพดีๆได้เลย
เข้าใจผิดแล้ว ที่จริงพวกเราพบเขาระหว่างทางที่มาที่นี่เท่านั้น พวกเขาบอกว่าให้บอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเธอจะยอมช่วย
พวกเรามาที่นี่ เพราะมีข้อมูลที่อยากจะรู้อยู่ ไม่ได้อยากจะมาหาเรื่องกับใครเลย จริงๆนะ
จริงเหรอ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง แต่ตอนนี้พวกเรามีเรื่องปวดหัวอยู่ ไม่มีเวลาทำธุระด้วยหรอกนะ
เรื่องน่าปวดหัวอย่างนั้นเหรอ
ไม่นานมานี้มีเจ้าคนชื่อรีโอมาจากทะเลทรายสีดำ มาก่อกวนจิ้งจอกสามหาง ดูแล้วฝีมือของนายก็ไม่เลว ถ้าหากช่วยพวกเราจัดการเจ้านั่นแล้วก็ พวกเราก็จะช่วยนายดีไหม
ก็ได้ รักษาสัญญาด้วยล่ะ
ดูเหมือนรีโอจะหนีไปแล้ว เขาคงไม่มาที่นี่อีกสักพักหนึ่ง ทำได้ดีมากเลยอีวาน
อย่างนั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหม ว่าเห็นวาคิรีอีกคนหล่นลงมาจากท้องฟ้าหรือเปล่า
พวกเขาบอกว่าไม่ได้ยินข่าวเรื่องนั้นเลย แต่หากได้ข่าวภายหลังแล้วก็ฉันจะส่งจดหมายไปหา ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
แล้วเธอพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับสร้อยคอเส้นนี้หรือเปล่า
แหม่ใจร้อนจังเลยจะฟังทุกเรื่องตรงนี้เลยเหรอ กลับไปที่โอเอซิสดื่มเหล้ามะพร้าวแล้วคุยกันดีไหมล่ะ ออกเดินทางกันมา คงไม่มีโอกาสได้กินอาหารดีๆกันสินะ พวกจิ้งจอกสามหางเขากำลังเตรียมอาหารรสเลิศรอพวกนายอยู่ ค่อยๆคุยกันอยู่ที่นู่นอย่างช้าๆดีไหมล่ะ ฉันรู้สึกถูกใจนายขึ้นมาซะแล้ว
ทั้งหมดนั่นฟรีหรือเปล่า
อีวาน
หืม คาริน ทำไมเหรอ
ขอโทษด้วยนะ พวกเราต้องรีบไปต่อ อยากฟังตอนนี้เลย
ก็ได้ ส่งสร้อยคอมาหน่อยสิ นี่มัน ขอโยนลงบนหินได้ไหม
จะบ้าเหรอ ไม่มีทางอ่ะ
ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสร้อยนี้เลย ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะ
พอจะนึกอะไรออกบ้างไหม
ถ้าเป็นของที่ฉันเคยเห็นครั้งแรก ก็หมายความว่าไม่เคยผ่านมือคนทั่วไปเลยสักครั้ง ฉันสามารถเอาศักดิ์ศรีของนักค้าข้อมูลเป็นประกันได้เลย ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของโลกใต้ดินหรือกลุ่มลับก็ได้ มีคนพอจะให้ถามได้อยู่อีกคน เจ้าพวกดาร์กเอลชื่อเอเรนกับเอรินแห่งสุสานแห่งความมืด ถึงจะอยู่แค่ปลายแถว แต่พวกนั้นก็เป็นสมาชิกของกลุ่มเงานะ
สุสานแห่งความมืดอย่างนั้นเหรอ
จุดหมายปลายทางต่อไปถูกกำหนดแล้ว สุสานแห่งความมืดยังไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปด้วยกันงั้นเหรอ
บอกว่ารีบไม่ใช่เหรอ ออกเดินทางไปสิ
ไม่เห็นจำเป็นต้อง
คิดว่าเอเรนกับเอรินจะบอกข้อมูลโดยไม่มีฉันงั้นเหรอ อย่าดูถูกความปริยานของกลุ่มเงาดีกว่า พวกเขากลัวการผิดสัญญามากกว่าความตายซะอีก ฉันน่ะตั้งใจจะช่วยพวกนายนะ
ขอบคุณนะ ช่วยได้เยอะเลยละ
ใช่ไหมยูวาน
แม้แต่อีวานก็
ตอนนี้เป็นพวกเดียวกันแล้ว ไม่ต้องพูดเก่งๆหรอกนะ เรียกกันแบบตามสบายเถอะ <sighs> อยู่เบื่อๆมาตั้งนาน คงเป็นการเดินทางที่สนุกนะ
จะกลับไปบ้านเกิดคนเดียวทำไมล่ะ